ดีค่ะพี่ดาวันฝันแม่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้มาติดตามแนวทางความฝันกับพี่ดาวันเนาะ
จ้า
ได้ยินว่าพี่ดาวันเพิ่นฝันค่ะเรื่องเล่าวความฝันเป็นจังไดเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่พี่วัน
ค่ะ ความฝันนี่ก็สิเป็นตาย้านแหน่เนาะค่ะแต่ว่าโบราณเพิ่นเนาะว่าฝันร้ายมันจะกลายเป็นดี เราก็เพื่อคิดเพื่อความสบายใจนั่นนะ ในความฝัน
ค่ะ ฝันว่าจังไดพี่วัน
ในฝันนี่ เหมือนมีเด็กเหมือนมีลูกฝันลูกวันเอง
ค่ะ
เล่นแล้วบัดนี้ก็มีคนเหมือนมีคนมาแกล้ง ทีนี้ ในฝันน่ะโมโหให้คนที่มาแกล้งลูกเรา ก็ไป จับหัวมันมา สิตีก็บ่ตีเลยค่ะแต่ว่าจับมีดได้ฟันคอ ฟันจนคอขาดเลยค่ะขาดคามือเลยจนหัวหลุดออกจากโต
อืม ค่ะ
เลือดกองเต็มสระเต็มพื้นเลยจ้ะ
อืมตายเลย
ตาย
ค่ะ คนที่มาแกล้งลูกพี่วันนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
มันก็เลือนลางแต่ คิดว่าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แม่น
โอ
คิด้ว่าเป็นผู้ชาย
ค่ะ บาดนี้ ลูกของพี่วันนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ที่ถือแกล้ง
เป็นเด็กผู้ชายฝาแฝด
เป็นเด็กผู้ชายโอ้เด็กแฝดโอ้พี่วันนี่มีลูกแฝดเนาะ
แม่นแม่น แม่นจ้ะ
ค่ะแต่ว่าในความฝันน่ะก็เห็นน้องเพิ่นทั้งสองคนเลยแม่นบ่
ก็เหมือนเล่นอยู่ในฝันอะเหมือนวิ่งเล่นกันแบบเด็ก
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะแต่ว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาแกล้ง
ค่ะในฝันคือจั่งมีคนมาแกล้งลูกเราแล้วเราโมโหแรงโมโห
ค่ะ
ก็ ไปจับมีดมาได้จั่งใดล่ะลวงใส่เขาเลยบ่ตีบ่ฆ่าบ่ด่าบ่หยัง
โอ้ ค่ะ
ฟันอย่างเดียวเลยในฝันน่ะ
ตายเลย
ฟัน
ฟันเอาตะขอเลย
ฟันเอาแต่คอหม้องเดียวเลย ฟันให้มันขาดออกจากกันเลย
ค่ะตอนฟันนั่นฟันอยู่เรือนเจ้าของหรืออยู่หม้องใดพี่วัน
อันนี้จำบ่ได้
จำบ่ได้
จำบ่ได้เลยในฝัน
ค่ะ
แต่ว่ามีน้ำ
ค่ะแต่เพียงแต่ว่าจำได้ว่าฟันข้อเพิ่นเพิ่นแกล้งลูกเฮา
จ้ะ จ้ะ
ลูกแฝดนี่ลูกแฝดพี่บันนี่เพิ่นจักขวบ
สิเข้า7ขวบ
โอ้7 ขวบ6 ขวบสิเข้า7 ขวบเนาะค่ะ
จ้ะ ใกล้จะฮอดวันเกิดเพิ่นแล้ว
อืมวันเกิดเพิ่นวันที่เท่าใดพี่บัน
วันที่23 พฤศจิ้กา
โอ วันที่13พฤศจิกายนนี่ก็เต็ม7 ขวบเนาะ
7ขวบ
ค่ะ
เกิดปี 60
ค่ะ ค่ะเกิดพ.ศ. 2560
จ้ะ
บาดนี้คันฝันว่าฟันข้อเขาจนขาดนี่พี่วันสิตีตัวเลขตัวใดให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็ อันนี้ไปถามคนที่เขาแปลฝัน แปลแม่นๆมาเนาะจ้ะเพิ่นก็บอกว่าเป็น145 146 ค่ะแต่ว่า อีกบางเจ้าก็ว่า50ติดไว้เนาะค่ะติด50ไว้เพราะว่าหัวนี่เป็น5ก็ได้เป็น6ก็ได้
โอ
คนตายก็คือ0
้ ค่ะ
ค่ะ
5005นี่ล่ะเนาะพี่วันเนาะ
หรือทาง FC จะไปตีจะไปแปลเอา กะเม่นกลับมาบอกก็ได้
ค่ะแต่ว่าส่วนตัวแปลไปให้เป็น145
ใช่
146
จ้ะ
เพราะว่าในความฝันนั่นถือมีดฟันเลย
ฟัน
มีดยาวบ่พี่วัน
จ้ะ บ่ยาวปานใด
อืม
ส่ำ มีดอันสับหมูสับหมาเรานี่
โอ
ส่ำมีดเฮ็ดกับข้าวเรานี่
้ ค่ะค่ะ
จ้ะ
บาดนี้พี่วันนี่อายุจักปีเนาะค่ะ
35ย่าง36
35ย่าง36เนาะ
จ้ะ
บ้านเลขที่เท่าใดพี่วัน
277
277ก็ติดไว้เพื่อ FC เพิ่นถามเนาะ
อ่า
อายุของน้องเพิ่นนี่6ขวบย่าง7ขวบเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของพี่วันก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขและก็แนวทางความฝันเนาะพี่วันเนาะเพราะว่าพี่วันนี่ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่น
อ่า
เพิ่งมาลบมาฝันอีกเนาะ หลังจากที่บ่ได้ฝันโดนเติบเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่วันเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางความฝันเนาะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
ผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพี่ดาวันฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ145 146ค่ะ0550เนาะค่ะเนาะอายุของพี่ดาวันนี่35ย่าง36ปีค่ะอายุลูกชายฝาแฝดเพิ่นที่เพิ่นฝันเห็นนั่นก็6ขวบย่างเข้า7ขวบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่นี่277ค่ะประจำงวดวันที่16กันยายน2567ค่ะ ฝันว่าได้ตัดคอผู้ชายค่ะในความฝันผู้ชายนั่นก็สิมาแกล้งลูกชายเพิ่นลูกชายฝาแฝดเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เลยฆ่าตัดคอเลยค่ะก็เลยตีเป็นตัวเลข145 146เนาะค่ะเนาะแล้วก็5005ค่ะคันท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีใดตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝาก FC ค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีผึ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ